สวัสดีครับ ผมโค้ชเป้งนะครับ สาธิตธนทักษ์วันนี้เราอยู่กับโครงการนะครับ Thailand Strong Fit Fight Covid สิบเก้า นะฮะวันนี้เราจะมาฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขาแล้วก็สะโพกนะครับทำให้เราวิ่งได้อย่างมั่นคงแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ท่าที่จะมาแนะนำคือเป็น Hip Bridge นะฮะก็คือเหมือนสะพานเรานั่นเอง เบื้องต้นนะครับให้เราเริ่มจากนอนหงายนะครับนอนหงายชันเข่า นอนหงายชันเข่าไว้อย่างนี้นะครับ มือวางแนบข้างลำตัวนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็พยายามยืดอกนะครับ กดค้างไว้หายใจออกแล้วเราทำการ ยกสะโพกขึ้นมาจนต้นขากับลำตัวเนี่ยตรงเป็นแนวเดียวกันนะครับ ค่อยๆลดลงช้าๆ แต่ทีนี้คือจะมีข้อควรระวังคือเวลาเราออกแรงเนี่ยให้นึกภาพว่าเราออกแรงจากสะโพกพอสะโพกมันหดตัวเนี่ยมันทำการยกเชิงกรานเราขึ้นทิศทางที่เชิงกรานเรายกขึ้นก็คือจะโค้งมาด้านหน้า บางคนเนี่ยจินตภาพว่ามันไปยกขึ้นไปข้างบนอย่างเงี้ยมันจะเกิดการแอนหลังส่วนล่างทำให้ปวดหลังนะครับฉะนั้นสิ่งที่ต้องถูกต้องก็คือออกแรงเกร็งสะโพกจนรู้สึกว่าสะโพกเนี่ยมันเกร็งเต็มที่โดยที่หลังเนี่ยไม่ปวดการที่เราจะไม่ให้หลังแอนเนี่ยเราต้องเกร็ง เกร็งหน้าท้องไว้นิดหนึ่งนะครับอ่าอย่าให้หลังมันแอนไว้เกร็งหน้าท้องม้วนก้นกบไว้นิดหนึ่งและออกแรง ยกขาขึ้นอ่าทีนี้สิ่งสำคัญเลยคือบางคนเนี่ยจะรู้สึกว่ามันเกร็งแค่ข้างเดียวนะครับอ่าผมขออนุญาต เช่นถ้าบางคนเนี่ยชอบนั่งตัวเอียงเวลาเรายกสะโพกขึ้นเนี่ยอาจจะมีการยกแล้วสะโพกมันเอียงข้างใดข้างหนึ่งให้ออกแรงจนรู้สึกว่าสะโพกทั้งสองข้างเนี่ยขึ้นมาเกร็งเต็มที่เท่ากันนะครับค่อยๆลดลงช้าๆ ทุกครั้งที่เราทำเนี่ยออกแรงจนเกร็งสะโพกสองข้างเท่ากันนะครับ สิบครั้งอ่าลองทำพร้อมกันก่อนนะครับหายใจออกยกขึ้น สาม หายใจเข้าลงช้าๆสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าแต่ทีนี้เราจะเป็นนักวิ่งเนี่ยง่ายแค่นี้อ่าก็ไม่ท้าทายนะครับผมให้ชอยไว้สำหรับใครที่อยากได้ความท้าทายที่มากขึ้นก็คือหลังจากที่เราทำได้เนี่ยให้ทำขาเดียวนะครับทำขาเดียวก็คือยกขาขึ้นข้างหนึ่งออกแรงยกสะโพกขึ้นนะครับค่อยๆลงช้าๆหายใจออก ยกสะโพกขึ้นนะครับขึ้นไปให้สะโพกเนี่ยเก่งเต็มที่เหมือนเดิมค่อยๆลงนะครับ สิ่งสำคัญเลยก็คือไม่ควรปวดเมื่อยบริเวณหลังนะครับต้องรู้สึกเกร็งเต็มที่อยู่ที่บริเวณกล้ามเนื้อสะโพกนะครับเอ่อทำหนึ่งเซตเนี่ยเริ่มจากทำสิบครั้งให้ได้ถูกต้องก่อนหลังจากนั้นพัฒนาเป็นทำจนไม่ไหวนะครับนับเป็นหนึ่งเซตถ้าสองข้างมันไม่เท่ากันนะฮะก็เอาข้างที่น้อยเนี่ยสมมติมันได้สิบห้าทีอีกข้างหนึ่งก็ทำสิบห้าทีก็พอให้มันรอค่อยๆขึ้นไปพร้อมกันก่อนก็ได้นะครับทำเป็นประจำอย่างน้อย หนึ่งถึงสาม เซตนะครับถ้าแข็งแรงหน่อยก็สามารถทำสามเซตได้อาทิตย์ละสองครั้งครับรับรองว่าจะทำให้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อของเราเนี่ยดีขึ้นการวิ่งพัฒนาขึ้นแน่นอนครับ